แบบนั้นน่ะมันเสียหาย
ได้ว่าหยอก
แต่ก่อนเฮาเฮา
ผมรับแบบภาระมาจริงๆครับประมาณปีเศษ กับบุคคลคนนี้นะครับก็คือ ก่อนอื่นต้องขออนุญาต นำเรียนที่ประชุมทราบคือว่าบุคคลคนนี้เนี่ย พื้นเพเดิมเขาเป็นคนจังหวัดสระแก้ว แล้วเขาท่องคล้ายๆว่าท่องเที่ยวมาช่วงน้องชมพู่มีเหตุที่กกอก เขาก็เข้ามา เข้ามาปั๊บทีนี้ก็ มาหัดทำยูทูบเบอร์เพราะตอนนั้นยูทูบเบอร์รายได้ดีก็อาศัยพวกรุ่นเก่าๆก็พวกที่มีข้อโต้แย้งกันที่นี่แหละ มีการแจ้งความอยู่กกตูม ก็ทำให้กกตูมปวดปวดหัวพอสมควร ในส่วนของเต่างอยตอนนั้นก็แค่ช่วยสอบปากคำพยานเกี่ยวกับน้องชมพู่ แต่ทีนี้หลังจาก ทุกอย่างมันคลายตัวไป นายพล ชัยพลวิภาย้ายไปอยู่วานอน ขุดไม้เยอะแยะ ส่วนพุทธคุณท่าน ผู้ใหญ่ นุ่นก็คงรู้ดีนะครับคือท่านจะทำให้เพื่อนำรายได้มาสร้างวัดตามที่ท่าน ท่านพูดนะครับก็คือฝ่ายยูทูบเบอร์ก็จะไป เช่าในราคาสามร้อยบาท และ
ตัวแทนคนหนุ่มนะครับ ตามที่ทางท่านประธานนะครับได้เกริ่นไว้นะครับว่า ควนบุญเป็นสถานที่ที่ว่า หยาดเพชรนะครับมันขึ้นไป
เอา ท่านเห็นด้วยในสามประเด็นที่ผมตั้งนะครับ
หาพวกเพื่อจะโจมตีกันนะครับอันนี้จากการวิเคราะห์ของผมนะครับ โดยโดยแต่ละฝ่ายก็ไม่ได้หวังดีอะไรกับ อำเภอเราอยู่แล้วนะครับถามว่าที่ท่านประธานตั้งตั้งประเด็นนี้ถูกต้องไหมผมก็เห็นด้วยนะครับว่าอำเภอเราควรจะทำยังไงบ้างแต่ ขอบคุณหยาดเพชรนี่ถามว่าเขาหมิ่นประมาทเขาผิดไหมก็ผิดนะ
เท็จจริงแค่ไหนอย่างไร นะครับในวันนี้ก็อยากจะเพียงว่าเหตุอย่างไร และก็อีกประเด็นสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้แล้ว นี่ กับผมในฐานะที่เป็นประธานองค์กรเอกชนนี้ ผมจะขอรับ รับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้า ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ ครบแล้วท่านครับ บันทึกภาพและอาจจะมีการนำเสนอข่าว เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน ได้ทราบได้รับรู้ว่า อำเภอเต่างอยของเราวันนี้กำลังทำอะไรอยู่ หลังจากที่เราได้บริหารส่วนตำบลเต่างอยแห่งนี้ ถ้าหากท่านมาเราอาจจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ หรือจะทำให้เรามีข้อยุติ และก็ลดปัญหาความขัดแย้ง และทำให้พี่น้องทั่วโลกได้มองว่าคนเต่างอยของเราไม่ได้ทะเลาะกัน และมีน้ำใจไมตรีที่ดีต่อกัน ถ้าหากว่าการเจรจาในข้อหนึ่งไม่มีผล หรือท่านยังเดินต่อไปในเรื่องของการทำช่อง YouTube ของท่านเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เราจะดำเนินการในช่องทางที่สอง นั่นก็คือ ดำเนินการทางสังคม โดยพี่น้องเต่างอยในวันนี้ พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ท่านยุติในเรื่องนี้ ถ้าหากประเด็นที่สอง หนึ่ง สอง ไม่สำเร็จ เราจะดำเนินการทางกฎหมาย ทางกฎหมาย เรามีวิธีการดำเนินการเพื่อจะเอาผิดกับท่าน หรือท่านอาจจะทำไปแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้น ท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันจะเป็นความผิดของท่านหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นในวิธีการดำเนินทางกฎหมายทางกฎหมายนั้น เราพร้อมที่จะดำเนินการ ถ้าหากท่านไม่มาเจรจาหรือการเจรจาไม่ไม่จบ และก็ทางสังคมเราจะดำเนินการต่อไป และสุดท้ายจริง ๆ แล้วเราไม่อยากจะทำในเรื่องทางกฎหมาย
ดิฉันก็ขอชี้แจงว่า
อ่าอ่าโอเค
พร้อมจะไปทำการขอขมาค่ะ
โอเค ท่านท่านรองชัชนะ อ่าขอ ขอให้ไปขอขมาเจ้าคณะอำเภอ แต่ท่านเจ้าคณะอำเภอให้ชะลอไว้ก่อนถูกต้องไหม ท่านผู้ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามผู้ใหญ่สมหมายก่อนว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหม
ไม่จริงค่ะท่าน ไม่จริงค่ะถามท่านเจ้าคณะอำเภอแล้วท่านบอกว่าไม่ได้รับการติดต่ออะไรทั้งสิ้น
อ้าวดิฉันเอาเจ้าคณะตำบลมา
เงียบเฉยผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านที่เป็นเจ้าของพื้นที่
ไม่ใช่ค่ะผู้ใหญ่บ้านคะดิฉันเอาเจ้าคณะตำบลมาพูดได้เพราะ
ไม่พูดค่ะไม่พูดกับคุณ
ท่านเจ้าคณะตำบลและเลขาโทรมาบอกนะคะท่าน
อธิบายกับท่านประธานค่ะ
อืม
ฉันก็เลยนิ่งตามที่ท่านเจ้าคณะตำบลบอกว่า
ไม่นิ่งค่ะสองคลิปสามคลิปนี้เอ่ยชื่อเจ้าคณะอำเภออำเภอตลอดคุณเอาอะไรคุณเอาสมองส่วนไหนมาคิด
ยังไง
ถึงด่าได้ขนาดนั้น
อ้าวก็ดิฉันลบแล้วตามที่บอกแล้วแต่ว่าคนทำผิดเดียว
ลบแต่มันมาด่าใครด่าคนใดคนหนึ่งแล้ว ลบคลิปแล้วมันหายเหรอ
ดิฉันจะไปขอขมาท่านบอกว่าให้ลบคลิป
ถ้าจะไปขมาขอมาจริงคุณต้องคลานเข้าไปถึงหน้าประตูเลยนะบอกให้
ใช่ค่ะแต่ว่าท่าน
พูดยาแพ้ให้พร้อมเลย
ก็ท่านเจ้าคณะตำบลบอกให้ชะลอไว้ก่อนคุณไม่มีเหตุผลนะคะคือถ้าเจ้าคณะตำบลบอกให้หยุดไว้ก่อนให้เรื่องมันเงียบก่อนให้ฉันลบ
ขอโทษไม่เอาเลย ไม่ใช่ไม่มีเหตุผลค่ะ
ครับ
คลิป
โอเคอ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณคุณหยาดเพชรคุณหยาดเพชรหันหน้ามาทางนี้ท่านท่านผู้ใหญ่ครับผมขอร้องขอร้องว่าตอนนี้วันนี้เราตั้งความหวังว่า สิ่งที่เราตั้งประเด็นไว้เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ คือให้ยุติยุติเรื่องทั้งหลายสองให้ลบคลิป สามให้เอาชื่อ เต่างอยออกจากตรงนั้นนี่คือมติที่ประชุม วันนี้ ทั้งสองอย่างบูมนี่รับได้นะตรงนี้นะ ยอมรับเอาแล้วก็ลบคลิปนี่ลบแล้ว ลบตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ลบยังไงคะ มันอยู่ในนี้ทั้งหมด ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้ส่งมาส่งมาไม่เกี่ยวค่ะคุณเป็นฝ่ายข้างกัน จะไปโทษไม่โทษไม่ได้
พวกเราต่อสู้เรื่องนี้มาเป็นปีแล้วครับ
แล้วมันจะหายไหมล่ะสมมติว่าฉันด่าคุณเนี่ยคุณจะหายไหม ลบมันลบได้ลบได้หมดแหละแต่มันอยู่ในใจนี่
พูดบ้างสิคะ
ขออนุญาต
คุณหยาดเพชรหยาดเพชร
ขออนุญาตนะคะไหนๆก็ไหนๆมันแค้นมาตั้งแต่เห็นคลิปแรกละคุณด่าใครไม่ว่าคุณด่าเจ้าคณะอำเภอซึ่งเราทั้งอำเภอเต่างอยเขาเดี๋ยวเคารพนับถืออันนี้ฉันเป็นอดีตกำนันเก่านะคะฉัน พวกเราชาวอำเภอเต่างอยเคารพนับถือท่าน คุณจะมาบอกว่าฉันลบคลิปแล้ว คำของคุณน่ะมันอยู่ในใจเรานะมันไม่ได้ลบเลยแล้วคุณก็ยังอ่ะ ยังพูดออกมาเมื่อกี้ว่าคุณทำหน้าที่รักษาบทบาทของพระอาจารย์วัดบ้านกวนบุญนะคะอันนี้ดิฉันเจ็บมากนะคะเราคนเต่างอยเจ็บคุณคนที่ไหนก็ไม่รู้ เราไม่เคยจับจ้วงเลยนะคะอันนี้คุณ มันอยู่ในใจเราแล้วค่ะคุณจะบอกว่าลบคลิปแล้วมันหายมันไม่หาย คุณทำยังไงก็ได้คุณเข้าไปกราบท่านเลย
อ่า
นะคะ
อ่าท่าน
ค่ะขอพูดแค่นี้ค่ะมันอัดอั้นขอบคุณค่ะ
ท่านท่านท่านกำนันทุนัท เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านรองภานุพลได้ แสดงความคิดเห็นตรงนี้คุณคุณหยาดถ้าคุณไปต่อ เวลาเขาพูดคุณก็ไปต่อเขามันก็ไม่จบอีกละ ผมตกลงกันแล้วนะเราตกลงกันแล้วก่อนที่จะเริ่มประชุมตรงนี้ว่าใครควรจะทำอะไรนะ เชิญเชิญท่านรองครับ
ครับก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานแล้วก็คู่กรณีทั้งสองท่านนะครับ ทั้งเพชรรัตน์ก็บูมนะคือเจตนารมณ์ของ เวทีแห่งนี้ก็คือ อยากให้เรายุติ สิ่งที่เรากระทำต่อเต่างอย ส่วนเรื่องคดีความเนี่ย ใครจะว่าไปยังไงหรือยอมความก็ต้องว่าไป อยู่ที่พยานหลักฐานในส่วนตำรวจก็ได้ดำเนินการ คือวัตถุประสงค์มาวันนี้คือรองก็ไม่อยากมาเอาคดีเพิ่ม คืออยากให้หยุดต้องเขารู้สึกและเข้าใจรองนะ ก็ผมแบกภาระตรงนี้มาเป็นปีกว่าแล้ว พอมีเวลามีเวทีตรงนี้เกิดขึ้น ผมก็โล่งอกใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นผมคิดว่า ขอเวทีนี้เป็นเวทีสุดท้าย เนาะ ยังไงไงก็เห็นหน้าผมเถอะผมจะหนีไปบวชแล้วก็ฝากฝากด้วยแล้วก็อย่าเพิ่งอนุโมทนานะครับ ผมบอกตรง คือผมก็อยู่มานี่ตั้งแต่แปดปี อยู่ตั้งแต่ปีห้าเก้า อยู่มาอยู่มาสองตำแหน่ง แล้วก็อยู่คุ้นเคยกับชาวบ้านกรรมการทุก กลุ่มทุกฝ่าย ในการปฏิบัติหน้าที่ของผมผมบอกคิดว่าไม่เคยด่างพร้อย มีแต่พรรคมีแต่พวกอย่างที่พวกคุณเห็นว่าบรรยากาศที่ผมเข้ามาในที่ประชุมเป็นยังไงมีแต่ความเป็นกันเองเป็นพี่เป็นน้องทั้งที่ผมก็เป็นคนต่างถิ่น ที่มาอยู่ เพราะนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่เคยมีมาก่อน จนผมตัดพ้อแล้วพ้ออีกบอกว่า ผมคงจะอยู่กับพวกท่านไม่ได้แล้วครับทำไมเหรอ เดี๋ยวพวกท่านก็รู้เอง พออย่างนี้ปั๊บ มาเจอบรรยากาศอย่างนี้เราเราทุกคนต้อง ยอมรับความจริงเหตุที่เกิดขึ้นคือ ตัวเราเอง จะรู้สาเหตุตัวเองลองไปคิดวิเคราะห์ลองดู ใช้สติใช้อะไรคิด หาเหตุ ต้นเหตุที่เกิดขึ้น มาณวันนี้คืออะไร ใครที่คิดดีก็ได้ดี คิดชั่วก็ได้ชั่วผมพูดแค่นี้แหละครับ
<coughs> ขอบคุณครับ
อยากขออธิบายนิดนึงได้ไหมเกี่ยวกับ
อธิบายตรงไหนตรงไหนบอกก่อน
ว่าอยากพร้อมที่จะไปขอเข้ามาท่านเนี่ยแต่ว่าบังเอิญเจ้าคณะตำบลให้ท่านเลย
เอาเอาเอาละเอาละเอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยาดเพชรเดี๋ยวเรื่องนี้ผมผมขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมวันวันก่อน ที่หยาดเพชรไปไลฟ์สดขายน้ำผึ้งที่หน้านั่นก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยแหละ ก็จะให้ผมเนี่ยพาไปเข้ามาผมก็เลยบอกว่าใครทำก็พาไปเองดิคือมันไม่ใช่ธุระของผมใช่ไหมบูมผมก็บอกตรงเลยใครทำใครก่อไปถามว่าเวลาคุณไปคุณไม่ชวนผมไปเลย แต่เวลาผิดพลาดมาคุณจะให้ผมไปรับหน้าถ้าเกิดผู้ใหญ่สมหมายพาชาวบ้านเหยียบผมผมจะออกทางไหน
อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
นั่นแหละท่านรอง
อ่า
เขาก็จะมองว่าผมนี่ เอออยู่ฝ่ายนี้อีกแล้วหยาดเพชรก็ไปลงว่าผมเป็นกิ๊กอะไรก็ยิ่งหนักเข้าอีกใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
บางคนไม่เข้าใจก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงแต่สำหรับผมเนี่ยเป็นตำรวจโดนฝึกมาแบบอดทนอดกั้น ถ้าเป็น สิบกว่าปีที่แล้ว ก็คงรู้ว่าผมเป็นคนยังไงตอนนี้ผมแก่แล้วผมอยากหยุดแล้วอยากพอแล้วทุกอย่าง
ใช่ค่ะแต่ท่านรองท่านรอง
ครับ แต่เรื่อง
ก็อยากพยายามจะไปขอเข้ามาท่านเนาะ
เรื่อง ก็เข้าใจอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะพูดจริงหรือไม่พูดจริงแต่วันนั้นคุณขยันขยอยผมพาไปแต่ผมก็บอกว่าใครก่อไปทำเอง
ใช่
เวลาไปไม่เห็นชวนผมไปแต่ว่าผิดพลาดมาที่ผมพาไป
ค่ะ
เออแล้วผมต้องมาแบกกรรมรับหน้าถ้าเกิดผู้ใหญ่สมหมายพาชาวบ้านเหยียบผมล่ะ
ค่ะ
เออ
วันนั้นก็เลยตัดตกลงกันว่าให้พ่อค้าพาอ่าเอาไปก่อนเนาะโดยอยากไม่ต้องไปที่ท่านรองแนะนำเนาะ
ผมก็กราบขอโทษหลวงพ่อไปแล้วพ่อหลวงพ่อครับขอโทษผมผิดเองที่เอา อะไรนะเอาความทุกข์ไม่ให้วัดใช่ไหมผมไปเป็นประธานสวดวันนั้นน่ะ ผมพูดเก่งๆผมก็ไปกราบขอโทษหลวงพ่อหลวงพ่อครับผมขอโทษนะที่ ผมนำความเดือดร้อนมาสู่วัดปกติผมจะมาตรวจเฉพาะหน่วยเลือกตั้ง แต่หลังจากนั้นมา ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะ ทั้งหมู่บ้านเขาบอกว่าเออมามากับรองแสงเขาบอกผมก็น้อมรับอ่านั่นแหละก็ถือว่าการไปขอขมาจะให้ผมไปด้วยผมไม่ไป
แต่ท่านรองก็แนะนำ ใช่ท่านรองก็แนะนำดีว่า
เออ ถ้าไปผมก็จะมอบให้ท่านประธานพาไปก็แล้วกันมันจะครับผม
อ่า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 
ดิฉันต้องไปรับคดีที่ลพบุรีก่อนเรื่องไม่ไม่ก่อนเลย ไม่ไม่ค่ะท่านพรุ่งนี้เลยก็ได้ดิฉันพร้อมค่ะข่าวทำยังไงเพราะว่าดิฉันต้องเดินทางไปลพบุรีวันที่ยี่สิบเก้า
อืม
ทำก่อนก็ได้แต่ว่าพยายามชวนท่านรองแล้วท่านรองก็แนะนำดีว่าเอาให้คนอื่นพาไปอย่างที่ท่านรองบอกนะคะดิฉันก็พยายามนะแต่ว่าไม่รู้จักไปติดต่อใครเพราะว่าข่าวมันออกไปเยอะๆก็กลัวท่านผู้ใหญ่บ้านกลัวอะไรก็ใจผิด
เอาวันนี้วันนี้เอาเอาเอาพอแล้วพอแล้ว ครับ
โดยเฉพาะคลิปที่สองเนี่ย พูดมาได้ไง คุณพูดได้ไงเอาสมองส่วนไหนคิด
ก็คือคลิปสองนั้นก็คือมาวัน
อืม
คลิปสองเนี่ยสำคัญเลย
ตอนเช้า ค่ะตอนนั้นก็คือท่านเจ้าคณะตำบล
เจ้าอำเภอเจ้าคณะอำเภอเนี่ย
อืม
จับฉลากมาคุณพูดได้ไง
ดิฉันยอมรับน้อมรับทั้งสองคลิปค่ะท่านแต่ว่าประเด็นเนี่ย
แก่คุณมีแล้ว คุณมีลูกไหม
รู้ค่ะดิฉันยอมรับผิดทุกอย่าง
คุณมีลูกมีเต้าไหมคุณมีครอบครัวไหม
ท่านคะฟังดิฉันนะดิฉันก็ดิฉันบอกว่าตอนเช้าที่ดิฉันไลฟ์สดอะคือดิฉันน้อมรับผิดทั้งสองคลิปดิฉันลบทั้งสองคลิปแต่คนนี้คือเอาไปประจานดิฉันทำผิดทั้งสองคลิป
จานอะไรไม่รู้แหละได้ยินมาแล้วก็
อ่าอ่าตามมติของสภาวัฒนธรรม
ออกจากอำเภอเต่างอยเลย
ให้เอาชื่อเต่างอยออกนี่เป็นประเด็นหลัก
โอเคค่ะท่านแล้วส่วนเรื่อง
สามต่อเรื่องต่อไป ที่ที่อยากจะให้ทำ ที่ที่ประชุมอยากจะให้ทำคือไปขอขมาท่านเจ้าคณะอำเภอไม่ใช่ส่งคนอื่นไป
ดิฉันพร้อมไปแต่คือดิฉันไม่มีผู้ใหญ่ที่นี่ก็
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเป็นผู้กำหนดและจะคุยกับคุณเองเพราะว่าผมมีเบอร์โทรศัพท์แล้วเดี๋ยวเราติดต่อกันคุณจะไปเมื่อไหร่ผมจะพาไป
พร้อมเลย
แล้วก็ทาง ประธานสภาวัฒนธรรมตำบล จะนำไปด้วยท่านรองวลินทร์ เราจะไปด้วยกันเราจะไปด้วยกัน
ไลฟ์สดด้วยเลยค่ะท่านเพื่อเป็นการขอขมาท่านถูกต้องเพราะว่าที่ทำผิดไปคือคนอื่นเอาไปแชร์
ไม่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 เอาเอาเป็นว่าขอขอให้ไปถึงที่นั่น ท่านยอมให้ขอขมาคงยอม สิ่งที่คุณจะพูด จะกล่าวออกไปต่อหน้าพระเดชพระคุณท่าน มันจะไปไลฟ์สด ไปไลฟ์สด ผมว่าบางทีนี้มันอาจจะเป็นประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกก็ได้เพราะฉะนั้นก็เอาด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์จริงๆว่าคุณไปขอขมาท่านก็แล้วกัน
ท่านรับรู้ก็ยินดี
ให้ท่านได้รับรู้และก็ชาวเต่างอยได้รับรู้พวกเราจะเผยแพร่ตรงนี้ออกไป ถ้าคุณไปไลฟ์สดเดี๋ยวเป็นประเด็นออกไปอีกผมไม่เอาผมไม่เอาแต่ถ้าให้ผมพาไปนะ ท่านรอรอรองประธานสภาซึ่งเป็นประธานสภาวัฒนธรรมตำบลนาตาลของบ้านคำขาแล้วก็ท่าน นายกวรินทร์ เราจะพาไปและคงคงมีเยอะกว่านั้นอ่ะที่จะพาคุณไป รับนะตัวนี้นะอายังมีประเด็นที่ค้างอยู่คือ คำว่าเต่างอยคุณยอมเอาออกแต่จะเป็นกวนบุญแทนต้นห้ามเอาประเด็นอื่นมานะครับผมจะขอประเด็นว่า หยาดเพชร บ้านกวนบุญ ตรงนี้ มันก็อยู่ที่เต่างอยอีกเช่นเดียวกัน มันจะไหวเหรอคุณ ท่านท่านประยูรท่านประยูรท่านสาธารณสุขอำเภอ แสดงความเห็นหน่อยเดี๋ยวคุณหยาดเพชรฟังฟังผู้หลักผู้ใหญ่ก็หน่อยอืม
ครับเอ่อ ครับขอขออนุญาต ใช้สิทธิ์นะครับ ขอ ครับขออนุญาตใช้สิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะครับ เอ่อผมผมเห็นด้วยกับท่านประธานนะครับตอนนี้ในประเด็น สามสี่ข้อเนาะ
ได้ค่ะท่านดิฉันจะไม่กวน
อีกอีกอย่างหนึ่งครับผมพูดต่อก่อนนะครับให้จบก่อนครับ
ขอโทษค่ะ
กวนบุญก็คือเต่างอยครับในโลกเนี่ยก็มีกวนบุญเดียวนี่แหละนะครับ ผมผมเห็นว่าถ้าจะตั้งชื่อก็ อย่าเอามาเชื่อมกันเลย
ได้ค่ะ
เพื่อความสบายใจทั้ง ทุกคน
ได้ค่ะ
นะครับชาวเต่างอยเราสองหมื่นกว่าคนก็เป็นคนเต่างอยนะครับ
ได้ค่ะท่าน
ผมมาอยู่เต่างอยก็ห้าปีนะครับผมก็มีความผูกพันนะครับผมว่าทุกส่วน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันมีผลกระทบ ทั้งจิตใจทั้งหมดเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ถ้าสามารถยุติได้ ผมผมเห็นด้วยว่าอย่าเกี่ยวข้องกันเลยนะครับ
ได้ค่ะท่านพอดีดิฉันลืมไปไงกวนบุญมันก็ยังเต่างอย
ครับส่วนกรณี
ดิฉันเปลี่ยนออกจากสกล
ครับเอาเอาจบก่อนนะครับกรณีขอขมานะครับความรู้สึกมันเสียเสียไปแล้ว
คุณหยาดเพชรหยาดเพชรเดี๋ยวอย่าไปแซงเพื่อนแม่เหยนะให้เพื่อน
เอาเอาจบก่อนเนาะ ขอขมาอย่างเดียวก็ก็คงจะต้องเข้มข้นหน่อยนะครับ คุณหยาดเพชรจะต้องได้หากลวิธีอะไรต่างๆที่ ขอขมาแล้วทำยังไงเขาถึงจะให้อภัย
ทำยังไงก็ท่านแนะนำ
ก่อนเขาไปคิดดูก่อนนะครับ คือคือผมมองอย่างนี้ครับเหตุการณ์แบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีก ถ้าไม่จริงใจต่อกัน วันนี้อาจจะรับได้ตกเย็นมาพูดพูดใหม่ ผมผมอยากให้เป็นเป็นคำสัญญาว่าจะไม่ทำ อีก นะครับไม่ว่าที่นี่หรือที่ไหน นะครับ ปรับให้ได้ไหมครับ ปรับให้มันดีเพราะว่ายูทูบเบอร์ เผยแพร่ทั่วโลก ถ้าท่านพูดดีท่านก็ดีครับถ้าท่านพูดไม่ดีมันจะติดตัวท่านไปตลอด นะครับผมขอเพิ่มเติมแค่นี้ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากท่านประยูร ขอให้ท่านนายกทางตำบลนาตาลได้พูดคุยหน่อยคุณอย่าเพิ่งแซงเขานะให้เขาพูดก่อนนะ
ครับเรียนท่านประธานนะครับและผู้เข้าประชุมทุกท่านนะครับ ทุกท่านฟังมาทั้งหมดนะครับใช้เวลาเยอะ เวลามาก แต่สิ่งที่มันลบในใจไม่ได้ก็อย่างที่ทุกคนพูดนะครับเข้าใจ แล้วผมไม่ พูดมากนะครับขอครั้งนี้เป็นครั้งครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะครับอย่าให้มีอีกครั้ง ครับเพราะ คนจะไม่ได้รับการอภัยจากในส่วนของคนเต่างอยโดยเฉพาะของพี่น้องของตำบลตาล ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นนักข่าว และอะไรทั้งหมดเพื่อต้องการให้เรื่องนี้ยุติแล้วขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ เป็นโอกาสที่ดีและจะคงจะไม่มีมานั่งคุยกันอีกในเรื่องในเรื่องที่ผ่านมาก็ขอให้จบ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหลังจากที่ทั้งท่านประธานได้พูดแล้วว่าวันไหนที่จะเป็นวันดีที่จะไปขอขมากับท่านพระครูท่าน กับท่าน ไม่เคยคิดอะไรกับใครนะครับเป็นพระที่ ทุกท่านก็คงจะรู้ไม่งั้นท่านไม่เป็นเจ้าคณะอำเภอหรอก ก็คงจะทราบดีนะครับคนของเต่างอยเนาะท่านประธานเนาะก็ขอแค่นี้นะครับครับขอบคุณมากครับ
เอาถือว่า
อยากจะทำคอนเทนต์ภาษาพญาเต่างอยเชิญชวนให้คนมาเที่ยวมารายได้เหมือนเดิม
อันนั้นอันนั้นมันไม่มีปัญหาครับผมมันไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเรา เรายิ่งยิ่งอยากจะให้ให้ทำเรื่องประชาสัมพันธ์ในทางที่ดีแต่อย่าสอดแทรกสิ่งเหล่านี้ที่เรามีปัญหานี้ออกไป ถ้า ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ออกไปจะถือว่า ท่านยังไม่ยอมในประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องการเจรจาเราจะดำเนินการทางสังคมซึ่งจะเป็น ทางสังคมที่อาจจะรุนแรงและก็ทางกฎหมายที่เราอาจจะย้อนกลับคืนมาเพื่อเอาผิดของคุณได้ถ้าจบลงวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเต่างอยของเราจะกลับมาเป็นปกติที่คุณไปละลานตำรวจไอ้คำว่าละลานตำรวจไม่ใช่ตำรวจเขาจะใจจะขาดอยู่แล้วลองแสงใจจะขาดอยู่แล้วไปแล้วเดี๋ยววันนี้จะไปสถานีตำรวจไปอำเภอเต่างอยไปผู้หญิงปลัดอำเภอสวยๆน่ารักอะไรทำนองนั้นมันไปพาดพิงอย่างนั้นมัน มันยังเป็นเหตุหนึ่งเหตุหนึ่งที่จะทำให้สิ่งที่เลวร้ายมันจะกลับคืนมาอีกเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นประเด็นว่า มีเป็นประเด็นคู่กรณีคุณอยากจะไป ลงบันทึกประจำวันไปแจ้งความอันนั้นคุณก็ไป ไม่ใช่ พอตื่นขึ้นมาแล้วโอ้วันนี้จะไปสถานีตำรวจจะไปอำเภอตายแล้วอย่างนั้นตายแล้ว ล้างหน้าล้างหน้าแต่งตัวเออวันนี้ยังไม่ได้ แปรงฟันยังไม่ได้แต่งตัววันนี้จะแต่งตัวสวยๆไปอย่างนั้นอย่างนี้มันมันมันคล้ายๆกับว่า ออกออกไป เออเข้าใจเข้าใจเอาละ วันนี้ผมได้ทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายผมคิดว่า ท่านนายอำเภอท่านส่งตัวแทนมาวันนี้ท่านก็คงจะสบายใจ ท่านไม่อยากมา ท่านอยากให้พวกเราคุยกันด้วย มิตรไมตรีที่ดีต่อกัน ท่านก็ไม่อยากจะมามาขัดมาขวางอยากจะให้พวกเราได้เปิดโอกาสคุยกันโดยให้ผมซึ่งทำหน้าที่เป็นคนกลาง วันนี้ผมได้ทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วประเด็นที่จะให้มีวันนี้ มีทั้งการบันทึกส่วนกลางเทปกลาง ถ้าคุณอยากได้ว่าวันนี้ได้พูดได้ ทำอะไรไปขอได้ที่คุณพรพิมลผอ.พรพิมลยกมือหน่อย เป็นเป็นเหรัญญิกของสภาวัฒนธรรมนะครับใช่ใช่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้แต่ไม่ อ ขอได้
เดี๋ยวดิฉันจะฝากคลิปไว้ดูความจริงนะที่พูดมา
เอาละไม่เป็นไรสอง เราจะแถลงข่าว แถลงข่าวเราจะยืนด้วยกัน ได้ไหม บูมก็อยู่ข้างผมผมจะแถลงข่าวว่าวันนี้เราได้ทำอะไรไปโดยมีกรรมการสภาวัฒนธรรมและที่ปรึกษา ยืนอยู่ด้วยกัน โอเคไหม
โอเคค่ะ
บูมโอเคนะ
สิ่งที่ผมจะขอต่อไปนี้ก็คือหนึ่งประเด็นที่เรามีการประชุมวันนี้ อย่าเอาไปเป็นประเด็นที่จะฟ้องร้องหรือ กล่าวหา
เฉพาะวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ เอ่อเอ่อกล่าวหา ในเวทีแห่งนี้ว่า ไม่ให้ความเป็นธรรมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะ ผมจะขอครั้งสุดท้ายจากทั้งสองฝ่ายว่า มีการลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่
ไม่มีค่ะ
บูมมีไหม ถือว่ายอดเยี่ยมเนาะอ่าเนี่ยถือว่าเป็นมติไปเลยก็ โอเคการอยู่ในสังคมเนี่ยมันต้องต้องยอมรับในสังคมถ้าเราไม่มีกฎเกณฑ์หรือมาตรการแบบใดแบบหนึ่งมันก็ไม่สามารถที่อยู่ร่วมกันได้ใช่ไหมครับท่านประธาน เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดก็คือขอร้องวันนี้ก็ เป็นความสมัครใจของพวกท่านที่มา เผชิญหน้ากันโดยการที่ผมเป็นผู้ประสานและพวกท่านก็มาด้วยความเต็มใจและก็ประเด็นวันนี้ก็ไม่มีการฟ้องร้องไปเป็นเรื่องอื่นหรือไปนั่นจบจบแค่นี้ส่วนจะเป็น เรื่องใหม่ก็เรื่องของระหว่างสองฝ่ายเนาะนะบูมเนาะเออเข้าใจพี่นะไม่ได้เข้าใจผมนะครับ
เข้าใจค่ะ
เออครับถ้านั้นก็ขอบคุณมากครับ
รับแบกภาระมาจริงๆครับประมาณปีเศษ กับบุคคลคนนี้นะครับก็คือ ก่อนอื่นก็ขออนุญาต นำเรียนที่ประชุมทราบคือว่าบุคคลคนนี้เนี่ย พื้นเพเดิมเขาเป็นคนจังหวัดสระแก้ว แล้วก็ท่องไปขายว่าท่องเที่ยวมาช่วงน้องชมพู่มีเหตุที่กกอก เขาก็เข้ามา เข้ามาปั๊บทีนี้ก็ มาหักคำยูทูบเบอร์เพราะตอนนั้นยูทูบเบอร์รายได้ดีก็อาศัยพวกรุ่นเก่าๆก็พวกที่มีข้อตกโต้แย้งกันที่นี่แหละ มีการแจ้งความอยู่กกตูม ก็ทำให้กกตูมปวดปวดหัวพอสมควร ในส่วนของเต่างอยตอนนั้นก็แค่ช่วยสอบปากคำพยานเกี่ยวกับน้องชมพู่ และทีนี้หลังจาก ทุกอย่างมันคลายตัวไป นายพล ชัยพลวิภาย้ายไปอยู่วานอน ขุดไม้เยอะแยะ ส่วนพุทธคุณท่าน ผู้ใหญ่ นุ่นก็คงรู้ดีนะครับคือท่านจะทำให้เพื่อนำรายได้มาสร้างวัดตามที่ท่าน ท่านพูดนะครับก็คือฝ่ายยูทูบเบอร์ก็จะไป เช่าในราคาสามร้อยบาท
ตัวแทนคนหนุ่มนะครับ ตามที่ทางท่านประธานนะครับได้เกริ่นไว้นะครับว่า ควนบุญเป็นสถานที่ที่ว่า หยาดเพชรนะครับมันขึ้นไป
เอา ท่านเห็นด้วยในสามประเด็นที่ผมตั้งนะครับ
หาพวกเพื่อจะโจมตีกันนะครับอันนี้จากการวิเคราะห์ของผมนะครับ โดยโดยแต่ละฝ่ายก็ไม่ได้หวังดีอะไรกับ อำเภอเราอยู่แล้วนะครับถามว่าที่ท่านประธานตั้งตั้งประเด็นนี้ถูกต้องไหมผมก็เห็นด้วยครับว่าอำเภอเราควรจะทำยังไงบ้างแต่ ขอบคุณหยาดเพชรนี่ถามว่าเขาหมิ่นประมาทเขาผิดไหมก็ผิดนะ
เท็จจริงแค่ไหนอย่างไร นะครับในวันนี้ก็อยากจะเพียงว่าเหตุอย่างไร และก็อีกประเด็นสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้แล้ว นี่ กับผมในฐานะที่เป็นประธานองค์กรเอกชนนี้ ผมจะขอรับ รับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้า ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ ครบแล้วท่านครับ บันทึกภาพและอาจจะมีการนำเสนอข่าว เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน ได้ทราบได้รับรู้ว่า อำเภอเต่างอยของเราวันนี้กำลังทำอะไรอยู่ หลังจากที่เราได้บริหารส่วนตำบลเต่างอยแห่งนี้ ถ้าหากท่านมาเราอาจจะมีทางออกที่ดีกว่านี้หรือจะทำให้เรามีข้อยุติและก็ลดปัญหาความขัดแย้งและทำให้พี่น้อง ทั่วโลกได้มองว่าคนเต่างอยของเราไม่ได้ทะเลาะกัน และมีน้ำใจไมตรีที่ดีต่อกัน ถ้าหากว่าการเจรจาในข้อหนึ่งไม่มีผล หรือท่านยังเดินต่อไปในเรื่องของการทำช่อง YouTube ของท่านเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เราจะดำเนินการในช่องทางที่สองนั่นก็คือ ดำเนินการทางสังคม โดยพี่น้องเต่างอยในวันนี้พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ท่านยุติในเรื่องนี้ ถ้าหากประเด็นที่สอง หนึ่ง สองไม่สำเร็จ เราจะดำเนินการทางกฎหมาย ทางกฎหมาย เรามีวิธีการดำเนินการเพื่อจะเอาผิดกับท่าน หรือท่านอาจจะทำไปแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันจะเป็นความผิดของท่านหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นในวิธีการดำเนินทางกฎหมายทางกฎหมายนั้น เราพร้อมที่จะดำเนินการ ถ้าหากท่านไม่มาเจรจาหรือการเจรจาไม่ไม่จบ และก็ทางสังคมเราจะดำเนินการต่อไป และสุดท้ายจริง ๆ แล้วเราไม่อยากจะทำในเรื่องทางกฎหมาย